นี่เราเหนื่อยใจกับทีมจริงๆเลย ผมอุตส่าห์เลือกตัวนี้นะ ผมเลือกตัวนี้ เอ่อ เบเนต อะไรวะ เบเนเดตต้า ผมเลือก ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย แม่งเรียกโคตรยากเลย ภาษา เบเนเดต้า เบเน เบเนเดต้า เรียกเดต้าดีป่ะ เออ ผมเลือกตัวนี้มาแล้ว แม่ง ทีมผมแม่งเสือกเลือกอีกตัวหนึ่งมาไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยแม่งเสือกเลือกมาเว้ย ผมก็นึกว่าแม่งจะฟาร์ม อยู่มันตอนแรกมันเลือกตัวอื่นนะ แล้วอยู่ๆมันก็มาเปลี่ยนตัวไป ผมงงเลย เฮ้อ ตอนแรกตำแหน่งอ่ะ มันครบแล้ว เข้าใจปะแล้วผมเอาของฟาร์มมา ตามปกติของผมอ่ะ เพราะว่าตัวผมมันต้องใช้ใช้ฟาร์มเว้ย ตัวนี้มันเล่นค่อนข้างยากเพราะมันต้องชาร์จ เออ มันจะไปสู้แบบ เดี่ยวๆสดสดๆเลยมันก็ยากอ่ะ แล้วแม่งเอาเล่นมาอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วเจอตัวเหี้ยนี่
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
ผมรักเกียดชิบหายเลย อืม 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 นี่ไง เฟิร์ส โอ้ โอเค กลับบ้านได้ครับ
Again, in the barren land.
โอ้ โดนดัน ส่วน skill สองมันก็จะกันซีซีนะครับ แล้วก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะเอ้ยทำไมมันคีตลอดเลยวะไอ้เหี้ยนี่ ออกคีมา โอ้โหออกคีมา
Am I a demon hunter or a justiciar?
ก่อน
Ha! Neither. Right! Ah!
โอเค สุดระยะดาบพอดีครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ ulti ulti แม่งโคตรชอบอะ ulti ตัวนี้โคตรชอบอะผมอะ ชงเชงชงเชงชงเชงนึกว่ายาสุโอะแต่ว่าเท่กว่า ยาสุโอะเท่กว่าโอแต่ว่าเท่กว่า
กวนตีนขมับแม่ง
ครับ ตัวนี้จะเป็นการแบบพุ่งไปข้างหน้าแล้วจะมีเศษดาบฟันตามทางมานะ ฟันต่อเนื่องนะครับ เป็นอะไรที่เท่มาก ถ้ามันใช้ดาบซามูไรมันจะเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ ถ้ามันไม่เล่นยากนะ
Manners? There's no place for manners in battle.
นี่อ่ะลาดไปดิ
Let's dance with flame!
พุ่งไปนี่มันจะพุ่งไปอย่างงี้ครับ ทำให้ศัตรูสโลว์ด้วยอันนี้มันจะฟันเงี้ยต่อเนื่อง ถ้าฟันถ้าเราฟันโดนศัตรูนะครับ มันก็จะทำให้แบบ
The darkness gathering,
stack เราก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆฮะเยอะจัง
the light of day.
เดี๋ยวโหเพื่อนเพื่อนเองจะพุ่งเข้าไปแบบนั้นเลย ไม่ได้นะ
Am I a demon hunter or a justiciar?
นี่ไง เห็นว่ามันจะกันซีซีครับ เมื่อกี้โดนล็อกไว้นะครับ ผมปัดออกมา แฮ่เสียดาย ขาดเม็ดเดียวเองทีเดียวนี่ตายเลย นะ
Kings of the Moniyan Empire.
พุ่งไปด้วยความว่องไว แล้วก็พุ่งใส่ไปโอ้โหไม่ทันว่ะ มียะแม่งมียะเก่งโหเอ้ยยิงโหดเกินมียะเป็นตัวที่ โอ พี มากนะในซีซั่นนี้ ตัวธนูนี่ โอ พี มากตัวเนี้ย แบบ โอ พี จัดเลย late game มานี่คือ แบบโคตรเถื่อน
To the ones who live on the edge.
สู้แทบไม่ได้อะ late game มาคือมันยิงแบบแรงมากๆนะครับแรงแบบแรงมากๆจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเลย ช่วยเพื่อน ฟันเองก่อนเลย นี่ โอเคได้คิวครับ อา
Every dawn is a new beginning.
จึก <laughs> เป็นการลาที่แย่มาก โอเคครับ พุ่งไป โอ้โหเก็บไปสองตัวจังหวะนี้ โอ้โหเอาเฮ้ยใคร double kill ไปครับนึกว่าได้ได้เก็บสามซะแล้ว โดนเต็มนี่ triple kill ไปเฮ้ยออกของผิด ย้อนกลับได้ปะโอ้ไม่ได้ แม่งอุตส่าห์ได้ของอันนี้แล้ว โอเคครับมีมียะอยู่ครับ
The darkness gathers
พุ่งเข้าไป หูแรง มาก
the light of day.
มียะโดนก็มีล้อเหมือนกันครับอุ้ย
Let's dance with blades!
เออตายโดน โดน Thunder Lock นะครับโดน stun เข้าไปหนึ่งที ไม่ได้ไม่ได้โดน stun นี่หว่าโดนป้อมยิงโอ้โหป้อมยิงดิ เอาวะจุลงสู้เขา สู้เขาจุลงจุลงโดนขวานสับโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์เลือดเด้งมา มาแล้วครับเพื่อนอ้อมหลังเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อย นักยิงตายไปหนึ่งตัวครับยังยังไม่ถอยไอ้นี่ไม่สนใจเพื่อนเลยไม่สนใจเพื่อนอย่างนี้ก็ตายตามเพื่อนไปดิครับเก็บไปสามตัวครับโอ้โหทีมอย่างรู้ใจครับแต่มียานี่ไม่สนใจใครเลยครับวิ่งไปบนเหมือนกับว่าโยนเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้วจังหวะนี้ โมลอสโมลอสใช่ว่ามันชื่อว่าโมลอสปะวะ ชื่อเดียลอสเออเดียลอสพุ่งไปแล้วครับเดียลอสนี่เป็นตัวที่
Kings of the Moniyan Empire.
โกงมาก โกงมากใน patch นี้นะครับดูดเลือดแรงจัดจัดจัดเลยแต่ว่าเป็นตัวละครที่บางมากนะบางเหมือนกัน ต้อง late game ต้องมีของจริงๆนะถึงจะสู้เขาได้ครับพุ่งไปอย่างนี้จังหวะนี้ผมกด ulti สวนไป นี่โอ้โห ได้ kill ปะได้ kill บ้างปะ โอเคเก็บเลือดมา ป้อมนี้เราขอแล้วกันอย่ามาสนใจเราเลย ขอป้อมเราแล้วกัน ขอป้อมแล้วกัน อือต้องถอยออกมาครับเพื่อนตายไปก่อน อุ้ยเกือบโดน
Every new day is worth celebrating, and this
ถ้าไอตัวนี้ฝั่งนู้นเขาเล่นเป็นสักหน่อยนะ จะเป็น โอ้โหเกือบโดนนะแต่จุลงโดนจุลงดึง <laughs> อะไร จุลง จุลงโยกมาแล้วจุลงโยกโดนโยกอีกโอ้โหอย่างแรงบอกเมื่อกี้ โอ้โหอย่างแรงเลยเมื่อกี้ หายไปเลยครับเอาเอากระตุกกระตุก งึงงึงกักกักเอาทีมศัตรูครบละเรา เอาเลยพร้อมจังหวะนี้เข้าไปแล้วก็จังหวะสวย โอ้โห โอ้ทีมโอ้โหโอ้แรงแรงมากๆ ถอยก่อนถอยก่อน เข้าไปเราไม่ได้คิวไงเมื่อกี้เสียดายอะเสียดายจัดไม่ได้คิวเลย วิฆ่าได้แปดตัวตายหนึ่งนี่สำหรับผมนี่คือเยอะมากเลยนะเพราะว่า ผมฝึกเล่นตัวนี้อยู่นะตั้งแต่เล่นมานะผมไม่เคยฆ่าได้เยอะขนาดนี้เลยจริงจริง ส่วนใหญ่ตายครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตายครับ เอาวะเอาวะมิยะมิยะไม่สนใจใครยิงป้อมอย่างเดียวโอ้โหแต่ตายไปครับโดน โดนทันเดอร์ลงหัวไปทีเดียวทีเดียว แต่สำหรับเราแล้วเราพุ่งเข้าไปเพื่อตีป้อมทีเดียวหาย ก็จบไปนะครับก็ชนะไปไม่ได้ เอ็ม วี พี หรอกชนะก็พอแล้วตอนเนี้ย โอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย